3 เหตุผลที่ควรทำ Niche Marketing มากกว่า Mass Marketing ข้อแรกนะคะ งบน้อยกว่าแต่ได้ผลลัพธ์ที่ลึกมากกว่า เพราะปกติแล้ว Mass Marketing อ่ะจำเป็นต้องใช้ Marketing Budget ค่อนข้างเยอะเพื่อเข้าถึงกลุ่มคนจำนวนมากให้เขาเห็นนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกัน Niche Marketing อ่ะเราทำการตลาดเพื่อเจาะกลุ่มเฉพาะไปเลย เพราะฉะนั้นในงบการตลาดอะค่ะเรามักจะใช้น้อยกว่า เพราะว่าในถังของ audience อะมันมักจะน้อยกว่าค่ะ 2 นะคะ เรายังสามารถทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราเข้าถึงเขาได้มากกว่า และทำให้เกิด brand loyalty ได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเราจะสามารถ customize หรือว่าใช้ message ที่ใช้ในการสื่อสารนะคะให้เจาะไปถึง insight ของกลุ่มที่เป็น niche market ของเราได้อย่างชัดเจนค่ะ มันจะทำให้เขาอะรู้สึกว่าแบรนด์อะหรือสินค้าของเราอะเข้าใจเขาจริง ๆ และรู้ถึงปัญหาที่เขาต้องการจริง ๆทำให้เกิดการซื้อซ้ำได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เกิด brand loyalty ได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ 3 นะคะ เราจะเกิดความแตกต่างได้อย่างชัดเจน และเราก็ไม่ต้องแข่งขันทางด้านราคาค่ะ เพราะว่าการเจาะ niche marketing อะเจาะกลุ่มคนที่เขารู้สึกว่าเราทำมาเพื่อเขาจริง ๆ เรามีความโดดเด่นและแตกต่างอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นพอเขานึกถึงปุ๊บเขาจะนึกถึงเราทันที ในเมื่อราคาของเราอ่ะบางทีอาจจะแพงกว่าหรืออะไรต่างๆอ่ะผู้บริโภคเองอะค่ะก็สามารถพร้อมที่จะยอมจ่ายใน budget ที่มากขึ้น เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาได้สินค้าและบริการที่มันตอบโจทย์กับ insight หรือความต้องการของเขาจริง ๆ มากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็เป็น 3 ข้อที่อยากแนะนำให้หลาย ๆ คนอ่ะรู้จักกับ niche marketing แล้วก็อยากให้ลองทำดูค่ะ เพื่อให้เราอ่ะสามารถใช้ marketing budget ได้ effective ที่สุดจับกลุ่มลูกค้าของเราอ่ะได้อย่างเข้าใจเขาที่สุดและให้เขารู้สึกว่าเราทำสินค้าหรือบริการขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์เขาจริง ๆ ค่ะ